อัปเดตข่าวสารของ Spider-Man Brand New Day นะครับ หลังจาก Spider-Man Brand New Day เพิ่งเปิดกล้องไปหมาดๆเนี่ย ก็มีข่าวสารตามมาอีกมากมายเลยครับ จริงๆก็มีทั้งข่าวเก่าและก็ข่าวใหม่ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะรวบรวมมาให้ทุกคนได้ฟังกันครับว่าอัปเดต Spider-Man ในภาคใหม่ที่เพิ่งเปิดกล้องไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างเริ่มกันที่ผู้กำกับครับ เผื่อใครยังไม่ทราบเนาะในภาคที่ สี่ Spider-Man Brand New Day เนี่ยจะไม่ได้ใช้ผู้กำกับคนเดิมอย่างจอห์นวัตนะครับ มีการเปลี่ยนมาใช้ผู้กำกับคนใหม่อย่างดัสตินแดเนียลเครตันครับ ดัสตินแดเนียลเครตันก็คือคนที่กำกับชางชีในภาคแรกนั่นแหละครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างแฮปปี้ในการเปลี่ยนผู้กำกับนะครับ เนื่องจากว่าจอห์นวัตที่กำกับ สาม ภาคแรกเนี่ยผมค่อนข้างชอบที่เนื้อเรื่องมันดีแหละ เนื้อเรื่องมันมีที่มาที่ไปนะครับพล็อตเรื่องมันดี แต่ว่าในแง่ของฉากต่อสู้ฉากโหนใยต่างๆนานาเนี่ยผมว่าจอห์นวัตทำออกมาได้ไม่ดี แล้วก็ไม่ค่อยมีฉากที่น่าจดจำสักเท่าไหร่ครับ ในส่วนของฉากแอคชั่นแล้วก็ฉากโหนใยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้หลังมีข่าวว่าแกไม่ได้กำกับต่อเนี่ยแกเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคำแนะนำในการทำฉากโหนใยด้วยนะครับ แกก็ให้สัมภาษณ์ประมาณว่าการทำฉากโหนใยนะครับ ถ้าจะทำให้ดีอย่าไปใช้การโหนจริงๆ มันแลดูไม่สมจริงหรอกครับ มันแลดูตลกให้ใช้แบบ ซี จี ดีกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมว่าอันนั้นน่ะตลกดีเพราะว่าถ้าวัดกันจาก สาม เวอร์ชันเนี่ยฉากโหนใยของแกแลดูเท่น้อยสุดเลยนะครับ ถ้าไปเทียบกับเวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวร์และก็แอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยโดยเฉพาะแอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยแม้ว่าในส่วนของเนื้อเรื่องจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแต่ฉากโหนใยต้องบอกว่าขั้นเทพจริงๆครับในเวอร์ชันนั้นและตัดภาพมาที่ผู้กำกับคนปัจจุบันอย่างดัสตินแดเนียลเครตันนะครับ ผมว่าฉากแอคชั่นในชางชีดูดีมากครับ แม้ว่าหลายคนอาจจะมีบ่นเรื่องเนื้อหาตรงนั้นตรงนี้บ้าง แต่ว่าในภาพรวมผมว่าชางชีดูสนุกกว่าสไปเดอร์แมนนะครับ โดยเฉพาะฉากแอคชั่นเนี่ยผมว่าทำได้ดีแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกว่ามากๆ ก็ต้องมารอดูกันครับว่าในการเปลี่ยนผู้กำกับในครั้งนี้เนี่ยเราจะได้ฉากแอคชั่นอย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่าถัดมาเป็นอัปเดตเกี่ยวกับนักแสดงกันบ้างครับ นักแสดงที่ก่อนหน้านี้มีอัปเดตไปแล้วก็คือ The Punisher ของจอห์นเบอร์ทัลนั่นเองครับ The Punisher เนี่ยมีข่าวอยู่แล้วว่าจะมาแจมในภาคนี้ ซึ่งก่อนที่เราจะได้เห็นเขาใน Spider-Man ภาคใหม่เนี่ยก่อนหน้านี้เราเพิ่งได้เห็นเขาใน Daredevil Born Again มานะครับ หลังจากนั้นก็มีประกาศออกมาว่าจะมีหนังสั้นของ The Punisher สั้นๆออกมาใน Disney Plus จะมีชื่อว่า The Punisher Special Presentation นะครับ ซึ่งจะออกอากาศในปี สองพันยี่สิบหก เหมือนกับ Spider-Man ภาคใหม่เลย แต่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าอะไรจะฉายก่อนระหว่าง The Punisher Special Presentation กับ Spider-Man Brand New Day ซึ่งถ้าจะให้คนรู้จัก The Punisher เพิ่มหน่อยก็น่าจะฉาย Punisher ก่อนนะครับ น่าจะดีเนาะ แต่ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ต้องรอดู แต่ว่าพอมันมีข่าวว่า The Punisher จะมาแจมในภาคนี้เนี่ย หลายคนก็คาดเดาว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะไม่ใช่มีแค่ The Punisher Kingpin จากซีรีส์ Daredevil อาจจะมาแจมด้วย รวมถึงตัว Daredevil เองเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมาโผล่ในเรื่องนี้เหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามันโผล่เยอะเกินไปเนี่ย คนดูก็อาจจะสับสนได้นะครับ เพราะว่าถ้าใครดูหนังอย่างเดียวเนี่ยจะไม่ได้รู้จักตัวละครเหล่านี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการแนะนำตัวละครเหล่านี้พอสมควรเนาะ ถ้างั้นคนก็อาจจะไม่อินได้ เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยใครมันจะโผล่มาบ้าง แต่ที่แน่ๆ Punisher เรามาแน่นอนนะครับ อัปเดตถัดมาครับของนักแสดงคนถัดไปที่จะมีบทบาทใน Spider-Man Brand New Day ก็คือ Mark Ruffalo ครับที่จะกลับมารับบทบาทเป็น Bruce Banner หรือว่า The Hulk นั่นเองครับ แล้วพอมันมีข่าวว่า Bruce Banner จะกลับมาเนี่ย อันนี้ผมสงสัยนิดหน่อยว่าเอ๊ะมันมีโอกาสไหมที่เราจะได้กลับมาเห็น Hulk ในร่างแบบโหดๆอีก หรือว่าก็จะโผล่มาเป็น Smart Hulk แบบที่เราได้เห็นไปใน Avengers Endgame นั่นแหละนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมจริงๆแล้วผมชอบ Smart Hulk นะครับแต่ว่าหลังจากที่เขาเปลี่ยนไปเป็น Smart Hulk เนี่ยเรายังไม่ค่อยเห็นประโยชน์จากการเป็น Smart Hulk สักเท่าไหร่นอกจากเป็น Bruce Banner ที่ตัวใหญ่ขึ้นเฉยๆนะครับเพราะการต่อสู้มันแลดูถูก nerf ลงมากๆเลยนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ตอนเป็นฮักเนี่ยมันก็ถูก nerf ลงมาเยอะแล้วนะครับแต่พอยิ่งเป็น Smart Hulk เนี่ยยิ่งไม่ได้เห็นเขาต่อสู้อะไรสักเท่าไหร่เลยถ้าโผล่มาเป็น Smart Hulk ในภาคนี้แล้วได้มีซีนต่อสู้เนี่ยผมอยากเห็นประโยชน์จากการที่เขาเป็น The Hulk ที่มีความฉลาดมากกว่านี้ครับอยากเห็นความแตกต่างเนาะว่ามันฉลาดแล้วมันดียังไงมันเป็นอัจฉริยะที่อยู่ในร่างฮักแล้วมันสามารถทำอะไรเพิ่มมากขึ้นได้บ้างนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากเห็นถ้าเขามีซีนเยอะเนาะแต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันมีซีนเยอะหรือน้อยขนาดไหนต้องมารอดูกันอีกทีครับคนถัดมาที่มีข่าวว่ากลับมารับบทบาทแน่นอนก็คือไมเคิลแมนโดครับที่จะกลับมารับบทบาทแม็กกาแกนหรือว่าวายร้ายที่มีชื่อว่าสกอร์เปียนนั่นเองครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแม็กกาแกนเคยโผล่มาแล้วนะครับใน Spider-Man Homecoming แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวร้ายแบบต๊อกต่อยเป็นลูกกระจอกก็ได้ครับมีซีนนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันเหมือนจะถูกวางไว้ว่าเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งมาเป็นวายร้ายนั่นแหละแต่หลังจากผ่านมาแล้วสามภาคเนี่ยเขาก็ยังไม่กลับมาเลยนะครับแล้วก็จะกลับมาในภาคที่สี่ภาคนี้แทนซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาเป็นวายร้ายหลักเลยไหมหรือว่าจะเป็นหนึ่งในลูกกระจอกเหมือนเดิมนะครับหรือไม่ก็อาจจะมาเป็นตัวโหดนั่นแหละแต่ยังไม่ใช่ตัวร้ายหลักต้องมารอดูกันอีกทีนะครับซึ่งสกอร์เปียนเนี่ยถ้าอ้างอิงจากใน comic สกอร์เปียนจะเป็นคนที่เข้าร่วมการทดลองอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนยีนของเขาให้กลายพันธุ์มาเป็นมนุษย์แมงป่องนะครับแล้วก็เขาก็มีชุดเกราะแมงป่องด้วยนะครับทำให้มีความเร็วมีพละกำลังเหนือมนุษย์อะไรประมาณนี้เนาะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในเวอร์ชั่นภาพยนตร์แบบนี้เนี่ยจะดัดแปลงไปในทิศทางไหนอาจจะเป็นมนุษย์ดัดแปลงอย่างเดียวไปเลยหรืออาจจะเป็นแค่คนใส่ชุดเกราะอย่างเดียวไปเลยไม่ได้ถูกดัดแปลงอะไรนะครับก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า Marvel เขาชอบเปลี่ยนแบบนี้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นพลังของสกอร์เปียนก็อาจจะไม่ได้อิงตาม comic เป๊ะๆนะครับถัดมาครับนักแสดงคนถัดมาที่จะมีบทบาทใน Spider-Man Brand New Day ในภาคนี้นะครับจริงๆประกาศมานานมากๆแล้วแต่ว่าเธอเนี่ยสำหรับ Marvel Studio เธอเป็นตัวละครใหม่ไปเลยครับแล้วยังไม่รู้ด้วยว่าเธอมาเล่นเป็นใครก็คือ Sadie Sink นั่นเองครับจากซีรีส์ Stranger Things เนาะซึ่งจากภาพลักษณ์ของ Sadie Sink ที่เป็นสาวผมแดงเนี่ยหลายคนก็เดากันไปต่างๆนานาครับว่าเอ๊ะจะมาเป็น Mary Jane ตัวจริงหรือเปล่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ Zendaya เป็น เอ็ม เจ ที่ไม่ใช่ Mary Jane เนาะแต่ว่าเป็น Michelle Jones ที่ใช้ชื่อย่อว่า เอ็ม เจ เหมือนกันคนก็เลยคิดว่ารอบนี้ในการปรากฏตัวของ Sadie Sink เนี่ยอาจจะมาเป็น เอ็ม เจ ตัวจริงนะครับที่ย่อมาจาก Mary Jane Watson นั่นเองนะครับแต่ว่าก็มีข่าวลืออีกทิศทางหนึ่งเหมือนกันว่า Sadie Sink อาจจะไม่ใช่ Mary Jane Watson แต่ว่าเป็นลูกของ Mary Jane นั่นเองครับแล้วเป็นลูกของ Mary Jane กับใครก็เป็นลูกของ Mary Jane กับ Peter Parker นั่นแหละแต่ว่ามาจากอีกจักรวาลหนึ่งนะครับอันนี้เป็นข่าวลือนะครับข่าวลือว่าเธอจะเป็นลูกของ Spider-Man จากจักรวาลของโทบี้แม็กไกวร์ครับเพราะฉะนั้นผมแดงที่เธอได้มาก็จะเป็นผมแดงจากแม่ของเธอนั่นเองแต่โดยส่วนตัวผมว่าถ้าใช้พล็อตนี้เนี่ยแปลกๆหน่อยเพราะว่าทอมฮอลแลนด์กับเซดี้ซิงอายุเธอใกล้ๆกันเนาะถ้ามาเล่นเป็นแบบว่าโอ้เป็นลูกจากคนละจักรวาลเนี่ยเคมีมันจะแปลกๆนะครับเพราะว่าด้วยอายุของเขาเนี่ยเวลามันเข้าคู่กันผมว่าเคมีมันไปในทางชู้สาวอ่ะมันแลดูเหมาะกว่าครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวละครอายุเท่ากันแต่ว่าอีกตัวละครนึงเล่นเป็นลูกสาวเนี่ยเคมีที่เข้ากันมันอาจจะแลดูแปลกๆแล้วก็ถ้าซีนมันถูกคิดมาไม่ดีพอเนี่ยผมว่าบรรยากาศนะตอนที่เห็นสองตัวละครนี้อยู่ด้วยกันสำหรับเราคนดูมันอาจจะแลดูอึดอัดแปลกๆก็ได้ครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันเนาะว่าเธอจะเป็นใครกันแน่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ทั้งแมรี่เจนวัตสันแล้วก็อาจจะไม่ใช่ทั้งลูกของปีเตอร์พาร์เกอร์กับแมรี่เจนในจักรวาลอื่นเลยก็ได้นะครับเธออาจจะเป็นตัวละครอื่นไปเลยก็ได้นะครับต้องมารอดูกันอีกทีเนาะแต่น่าสนใจมากๆครับโดยส่วนตัวผมชอบมากๆนะผมว่าเธอน่ารักดีตอนเล่นใน Stranger Things ก็ถือว่ามีเสน่ห์มากๆครับถัดมามาดูในส่วนของภาพหลุดกันบ้างครับหลังจากเปิดกล้องไปไม่นานเนี่ยก็มีภาพหลุดออกมาเลยเรียกได้ว่าแทบจะเปิดกล้องปุ๊บมีภาพหลุดปั๊บเลยก็ว่าได้ครับซึ่งหากใครกลัวว่าตรงนี้จะเป็น spoil เนี่ยให้ข้ามไปก่อนได้เลยนะครับผมจะเปิดภาพนี้ใน สาม สอง หนึ่ง ครับเป็นภาพนี้ครับภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของรถหุ้มเกราะที่มีสัญลักษณ์คล้ายว่าเป็นสัญลักษณ์ของแก๊ง The Inner Demon ครับซึ่งแก๊งนี้เนี่ยจะถูกก่อตั้งโดยตัวละครที่มีชื่อว่า มิสเตอร์ Negative ครับซึ่งถ้าใช่จริงๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่อีกหนึ่งตัวร้ายสำคัญของ Spider-Man Brand New Day ก็คือวายร้ายที่มีชื่อว่า มิสเตอร์ Negative นั่นเองครับซึ่ง มิสเตอร์ Negative เนี่ยจริงๆค่อนข้างน่าสนใจมีความซับซ้อนพอสมควรครับตัวละครนี้เนี่ยถ้าอิงตาม comic เลยจะเป็นตัวละครสัญชาติเอเชียนะครับจะเป็นสัญชาติจีนอะไรประมาณนี้นี่แหละแล้วก็เขาได้รับพลังวิเศษจากยาบางตัวครับทำให้เขาเนี่ยเรียกได้ว่ามีสองบุคลิกบุคลิกแรกก็คือเป็นคนธรรมดาที่ชื่อว่ามาติลีนะครับเป็นนักบุญนะครับเป็นคนจิตใจดีแต่ในอีกบุคลิกหนึ่งที่ชื่อว่า มิสเตอร์ Negative เนี่ยจะเป็นคนที่โหดร้ายมากๆครับเป็นเจ้าพ่ออาชญากรรมเป็นราชาอาชญากรรมอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งในส่วนของ มิสเตอร์ Negative เองเนี่ยมีพลังเกี่ยวกับ Dark Force ครับซึ่งพลัง Dark Force เนี่ยใช้ได้หลายอย่างมากๆครับ Dark Force ทำให้เขามีพลังเหนือมนุษย์มีความทรงพลังแล้วก็สามารถควบคุมจิตใจคนอื่นได้นะครับเมื่อไปแตะตัวใครเนี่ยสามารถเปลี่ยนขั้วบุคลิกได้จากดีเป็นชั่วจากนุ่มนิ่มเป็นโหดร้ายอะไรประมาณนี้เนาะรวมถึงในบางครั้งเนี่ยพลัง Dark Force ของเขาสามารถรักษาโรคบางอย่างให้กับคนที่เขาไปแตะตัวให้ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นใน comic เนี่ยเขาเคยรักษาโรคมะเร็งให้กับเอ็ดดี้บร็อกซึ่งเอ็ดดี้บร็อกก็คือคนที่เป็นร่าง host ให้กับเวนอมนั่นเองนะครับและก็นอกจากนี้ในบางครั้งเนี่ยเขายังสามารถใช้ Dark Force ในการมาคลุมอาวุธนะครับจับอาวุธชนิดไหนก็สามารถกลายเป็นอาวุธ Dark Force ได้ นึกภาพง่ายๆ ถ้าเคยดู One Piece เนี่ยก็คล้ายๆกับฮาคิเกราะนั่นแหละครับ คือใช้เคลือบอาวุธแล้วอาวุธสามารถแข็งแรงขึ้นทรงพลังมากขึ้น อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเกี่ยวกับพลังนี้อีกมากมายคิดว่าในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ถ้าถูกเอามาใช้เนี่ยน่าจะดัดแปลงได้เยอะพอสมควรครับ มีลูกเล่นเยอะนะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆ แต่ว่ามันยังไม่ชัวร์ว่า Mister Negative จะปรากฏตัวหรือเปล่านะครับ อาจจะปรากฏตัวแค่ลูกน้องของเขาอย่างพวกแก๊ง The Inner Demon ก็ได้นะครับ หรือจริงๆแล้วสัญลักษณ์นี้อาจจะเป็นสัญลักษณ์อย่างอื่นไปเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฟังหูไว้หูครับ หรือไม่ก็มาดูภาพหลุดตรงนี้แล้วก็เอาไปตีความกันเอาเองว่าถ้าไม่ใช่แก๊ง The Inner Demon ของ Mister Negative เนี่ยมันจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ถัดมามาดูข่าวลือในส่วนของเนื้อเรื่องกันบ้างครับ ผมตีเป็นข่าวลือไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มันมีรายงานว่าเนื้อหาในบางส่วนเนี่ยในช่วงแรกๆครับ ทั้ง The Hulk ทั้ง The Punisher แล้วก็ Spider-Man เนี่ยจะมาต่อสู้กันเองก่อนครับ ก่อนที่จะรู้ว่าสุดท้ายใครเป็นตัวร้ายตัวจริงเนาะ อันนี้เนี่ยถ้าผมตีเป็นข่าวลือไว้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่าดารารับเชิญอย่าง The Punisher แล้วก็ The Hulk จะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมทั้งในซีนต่อสู้ถ้าจะมาตะลุมบอนกันทั้ง สาม คนเนี่ยแน่นอนว่า The Hulk กับ Spider-Man มันพอฟัดพอเหวี่ยงครับ Spider-Man ถ้าเอาจริงก็มีพละกำลังพอที่จะรับมือกับ The Hulk ได้ ถึงแม้ว่าความทนทานจะไม่ได้เท่า The Hulk ก็ตามนะครับ ในส่วนของ The Punisher เนี่ยเขาเป็นคนธรรมดาเลยครับ เพียงแค่ใช้อุปกรณ์ทางการทหารช่วยแล้วก็เก่งกาจในการต่อสู้แค่นั้นเองนะครับ ถ้าจะเป็นไปได้นะครับ สมมุติว่าซีนนี้มันเกิดขึ้นจริงในการตะลุมบอนของทั้งสองคนเนี่ย ผมว่าคนที่จะตะลุมบอนกันจริง ๆ ก็จะมีแค่ The Hulk กับ Spider-Man ครับ ส่วนตัวของ The Punisher เนี่ยอาจจะเป็นคนที่โจมตีอยู่ระยะไกลครับ อาจจะเป็น sniper คอย shoot ทั้งสองคนอยู่นะครับ แล้วทั้ง สาม ซีนนี้ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ผมว่าผมว่าทั้ง สาม คนเนี่ยก็อาจจะพยายามตามหาอาชญากรอยู่แต่อย่าลืมว่าณตอนจบ Spider-Man ในภาคที่ สาม เนี่ยตัวตนของ Peter Parker ถูกลบลืมไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการโผล่มาของ Spider-Man เนี่ยก็อาจจะทำให้คนคิดว่า Spider-Man อาจจะไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่อาจจะเป็นตัวร้ายก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะรวมถึง The Punisher แม้ว่าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่าเขาเป็น anti-hero ที่ฆ่าวายร้ายมานับไม่ถ้วนครับ แถมยังโดนจับขึ้นศาลมาหลายครั้งมากๆ เพราะฉะนั้นในสายตาของซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆเนี่ย The Punisher เป็นวายร้ายครับ เพราะฉะนั้นทั้ง Spider-Man แล้วก็ทั้ง The Punisher เนี่ยอาจจะถูก Bruce Banner หรือว่า The Hulk หมายหัวเอาไว้ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับว่าซีนนี้มันจะเกิดขึ้นจริงไหม โดยส่วนตัวผมผมอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้มันเป็นฉากต่อสู้แบบดาดๆที่แบบว่าไม่ได้ถูกคิดมาว่าตัวละครแต่ละตัวมีสเกลพลังต่างกันขนาดไหนอะไรแบบนี้นะครับ เป็นแบบพอมาสู้กันแล้วสเกลพลังมันเพี้ยนอะไรแบบเนี้ยผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น ผมอยากให้มันเป็นซีนต่อสู้ที่มันถูกคิดมาอย่างดีว่า สาม ตัวละครที่สเกลพลังค่อนข้างต่างกันเนี่ยจะมาตะลุมบอนกันได้ยังไงนะครับ ถ้าสมมุติว่าซีนนี้มันจะเกิดขึ้นจริงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข่าวเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับก็คือ Spider-Man Brand New Day ในภาคนี้จะมีเนื้อหาที่มืดมนมากกว่า สาม ภาคแรกครับ ซึ่งก็ค่อนข้างสอดคล้องกับการใส่ตัวละคร The Punisher เข้ามานะครับ เพราะว่า The Punisher เนี่ยไม่ว่าจะโผล่มาในซีรีส์ Daredevil หรือว่าในซีรีส์ของตัวเขาเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเข้มข้นจริงจังครับ แทบจะไม่มีตลกเลย ถ้ามีตลกแทรกมาบ้างก็มันมาจากตัวละครอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า Spider-Man Brand New Day จะมีเนื้อหาที่เข้มข้นจริงจังขึ้นเนี่ยก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆครับ อาจจะมีการตายของตัวละครเกิดขึ้นอย่างมากมายอะไรประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าไอเดียในทิศทางนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับ และก็สุดท้ายครับ อันนี้ไม่ใช่ข่าวลือแล้วล่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ข่าวอัปเดตด้วย เป็นการปล่อยคลิปออกมาเลยครับ ของ Marvel ที่เพิ่งปล่อยคลิปมาเมื่อวันที่ผ่านมาก็คือเป็นคลิปที่เปิดเผยให้เราเห็นรายละเอียดบางส่วนของชุด Spider-Man ชุดใหม่ครับ ซึ่งจะไปคล้ายๆกับ Spider-Man ชุดนี้ครับ ชุดที่เขาแชร์กันเยอะๆ ก็คือเป็นชุดของ Spider-Man จากภาพยนตร์ที่เป็น fan-made ที่ใช้ชื่อว่า Spider-Man Lotus นะครับ ย้ำกันอีกทีว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นชุดจาก fan-made นะครับ แต่ว่าคนยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างว่าจากคลิปที่ปล่อยออกมาเนี่ยชุดน่าจะมีรายละเอียดที่คล้ายๆกับชุดใน fan-made ชุดนี้เฉยๆนะครับ ซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่ารายละเอียดชุดที่ปล่อยมาเป็นคลิปเนี่ยมันยังเป็นชุดเดียวกับในตอนจบของ Spider-Man ในภาคที่ สาม ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าจะให้เดาผมว่ามันอาจจะเป็นคนละชุดกันนะ อาจจะเป็นชุดในเวอร์ชันอัปเดตจากตอนนั้นมาก็ได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวสาร Spider-Man Brand New Day ที่เรามาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้นะครับ ขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือตรงไหนอาจจะผิดเพี้ยนไปก็สามารถมาคอมเมนต์ช่วยกันแก้ไขกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ